ไปดูแข่งระดับโลกโอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จมันไม่ยอดเยี่ยมเลย โอ้ไม่ โอ้ไม่
แล้วเริ่มทีมยุโรปเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนก็เริ่มจากคริสเตียโนโรนัลโดเป็นฝ่ายเคลียร์ โรดี้
ดูไซส์ด้วย
ใช่
ดูไซส์ด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย สารัตสารัตสารัตเข้ามั่วเกินยังได้อยู่สารัตโอ้ยอะไรเนี่ย ลามลาม อุ้ยเหินเกินปฏิวัติ ทำไมเล่นสั้นๆพอ มาเอเลียสเอเลียสมองซ้ายมองขวาไม่มีใครส่งให้ลูกโซ่ สวยพลิกสวย
อุ้ย
สวย
ไม่หลุดเลยอ่ะ
สุภโชค สุภโชคได้ท้าทายลูกแรกอื้อหือเต็มมือ ปั่นคอก้อยเชีย
<laughs>
เอเลียสสูงสูงจัดไปทีละทีละทอน อิโดนอีกแล้วอย่าให้มันหลุดนะถ้ามันหลุดมันได้ยิงเลยนะ สาระใจเย็นค่อยๆเล่น สาระ
อุ้ย
สาระเล่นสวยเว้ย ธีรทรเติม ลูกนี้
ตอนนี้นักเตะไทยเอาจริงโอ้ยเฮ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 ้ย
อืม ธีรทร
นี่อีกอ่ะ
อืมธีรทรสุภโชค อุ้ยไม่ฟาวล์เออ
ตายตายตาย
ไม่ตาย
โอ้
กวนตีนขมับแม่ง
โรดี้โรดี้โดนเก็บไปแล้ว ชาทิพย์จะยิงเองหรือเปล่านะครับลูกนี้ครับดูครับโอ้โหชาทิพย์โดนหัว เอาไม่ใช่ชาทิพย์นี่หว่า ธีรทรนี่หว่า อุ้ย เข้าเร็วอย่างนี้ทำยังไง
เต็มสปีด เต็มสปีด
เข้าเร็วอย่างนี้จะทำยังไง พันษาพันษาบีบมาจะเปิดมงเอเลียสสวย อุ้ย
<laughs>
พี่โดยิงอัด จะเอาไทยแท้แตกเลยครับ เอ้ย ใจตุ้มตุ้มต่ำต่ำเลยเมื่อกี้
เออครับ จะเป็นโรนัลโดด้วย
ที ทีละทอยอุ้ยอุ้ย
ให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษครับ
โอ้โหคาร์ยุโรปเขาเล่นกันอย่างนี้เลยทีมไทยกลัว
การยุโรปเขาต้องเข้าหนักไงพรีเมียร์ลีก
อ๋ออ๋อพรีเมียร์ลีกอันนี้ไทยลีกต้องค่อยๆธีรทร ธีธีรทรสวย อุ้ยอียาธีรทรหลุดไปแล้วเฮียมันโดนธีรทรโดนเฮีย ภาษา ขอร้องเก็บภาษาเก็บภาษาเก็บให้ได้ ภาษาโอ้ยเฮียมงเอเลียสสวยเอ้ยมันเซฟนี่นะ เอ้ยใจเย็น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 อย่าอย่าอย่า
ฮาคิมี่
โดด นี่ไงโดดจริง
<laughs>
<laughs> ที่ผมยืนดูเลยดูดิ
มันไม่งงเลยอ่ะ
ทีมไทยบอกเนี่ยทีมไทยบอกมันสูงเกินเนี่ยมันสูงเกินโอ้
มันบอก มึงโดดไปเถอะไอ้เหี้ยโดดเนี่ย
แป๊บนึง ตั้งเดี๋ยวตั้งเอเลียสประกบเมสซี่กันเอ้ยประกบโรนลโดนะว่าเอเลียสมันสูงที่สุดนะ เดี๋ยวผมตั้ง
เอาโกประกบแล้ว
สุภชัยเจเน็ตเคลียร์ไหมสารัตสารัตมองซ้ายมองขวาสารัตแทงมาลูกนี้ติดบล็อก พี่โดหลุดอีกแล้วพี่โดสัดไกลเซฟโอ้โห
อุ้ย มันพุ่งพุ่ง
ปฏิวัติบอก
โดไฟเปอร์ไซย่า
ดูหน่อยครับ โอ้ยยิงเท้าลอยเลยครับ ไป เฮ้ย ชาทิต เฮ้ยไม่หลุด นี่สารัต
นั่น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 
พรรษาพรรษา
นั่น
พรรษา พรรษาเอ้ยพรรษานิโคลัสนิโคลัส
โอ้โหย
สวย
ดีนะไม่เจ็บ
นิโคลัสช่วยชีวิต ลงมาจากนู่นเลย ไม่ได้มงอย่างเงี้ยเฮีย พี่โดอยู่ไหนวะ เฮีย จับอุ้ยแม่นอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮีย
โอ้โหโหโหกระเด้งเลย
นี่นิโคลัส นิโคลัสใส่อย่างเดียว ทีมไทยเราจะไปใช้ความเร็วกับเขาไม่ได้เราต้องค่อยๆ เอ้ย พรรษาเอ้ยไม่ใช่สารัตสุภโชค
เฮ้ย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 
สุภโชคโยกสุภโชคโยกคุกคานไม่ได้ สารัต สุภโชค สุภโชคได้ยิง เฮ้ยพี่ธิวัฒน์ สารัตสารัตเอ้ยสารัตอยู่เย็น หายเขาหลุดเขาหลุดสวยเอเลียสสารัตสารัตอยู่เย็น เธอลูกนี้ พี่ธิวัฒน์มาชนาทิพย์ชนาทิพย์ ชนาทิพย์ยิง เรียบร้อยครับลูกนี้โอ้ยทีมไทยมาแล้วนะครับทุกคน
อุ้ย
ทีมไทยใจเย็นจะเจาะครับ ตัดใส่ขวายิงเสาแรกเรียบร้อยเป็นประตู ทีละทีทอน
ล้ำไหมไม่ล้
เข้าดิน้องโอ้ได้มงเฮ้ยล้ำอันนี้ล้ำ โอ้โหพี่โดจะมงอย่างเดียว
ำ ทำไมไม่คารอสไม่ให้คารอสวะไอ้เหี้ย
จะมงอย่างเดียว จะยืนมงอย่างเดียวเลยพี่ธิวัฒน์เอ้ยปฏิวัติบอกไม่ได้แล้วต้องโยนมั่ง หมดโดดได้ โอ้ยนี่แหละถ้าเล่นโยนนี่ ชนะทิพย์สวย เฮ้ย เฮ้ย เขาเข้ากัน โหดจัด โอ้โหเหี้ยฟาวเลย
เรียบร้อยแดงเลย
เฮ้ยสารัชอยู่เย็น เหลืองไปลูกนี้เข้าเมสซี่แรงเกิน โอ้โห
อื้อหือ
เอเลียสโดดแข่งแมสโดดแข่งโรนัลโด เออ ธีรทรคืนก่อนธีรทรหาช่อง แต่ว่าส่งโง่ไปเลย สารัช
ตาม
สุภโชค สุภโชคค่อยๆสุภโชค
ไอ้ตัวนี้เสียเปรียบ
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย สารัช สารัชสวย สุภาโชคสุภโชคแทงเข้าหัวยิงหมูโดนควักอีกแล้ว สุภโชคบอกอะไรวะ ได้ยิงอุตส่าห์จะได้ยิง ตุ้ม โดนควักออก แมนซี่นี่ไงตัววิ่งเร็ว ตัววิ่ง <laughs> วิ่งเร็วเกินนักเตะเหนื่อยแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย อุ้ย
เฮ้ย เหี้ยดีไม่ใช่แหละพ่อโก
มันไปไหนวะ ดูภาพดิ
มีตัวบล็อก
อ๋อ อ๋อเหี้ยเต็มหน้า
นี่ไง
เต็มหน้าเอเลียส
ไอ้คริสเตียโน่
โอ้โหได้โมง เหี้ยตัวสูงอยู่ไหนวะ เสาแรกไป เคลียร์
เฮ้ยส่วนเร็ว
อุ้ย เซฟ นิโคลัส นิโคลัส ไอ้ นิโคลัสวิ่งแล้ว เป็นสุพนัทอ้าวเหี้ย เมสซี่เจกับเป็นไว้เมสซี่เจ เมสซี่เจวิ่งต่อ เมสซี่เจเมสซี่เจเร็วยังใช้ความเร็วได้อยู่ เมสซี่เจแตะเข้าขวาอีกแล้วไม่ตรงกรอบ นิโคลัสอย่าพูดนิโคลัสยังได้อยู่โยนมาเอเลียสโอ้โหประตูยืนมอง
อืมโกนิ่งเลยอ่ะโกไม่ขยับเลยอ่ะ
ปฏิวัติบอกเอ้าเข้าแล้วเหรอ
มิว <laughs> มันไม่ทำอะไรเลยนะ
เออ แล้วบอกเข้าแล้วเหรอไอ้เหี้ย โยนมาลูกนี้ เมสซี่บอกเอ้ยโรนัลโดบอกกูโดด
โอ้โหดูมันโดดดิ
โคตรสูง เชี่ย ได้ภาพหน้าปกแล้วอย่างเงี้ย โดดโหดเกิน เมสซี่เจโหเห็นโดนกระแทก อุ้ยจากเทิร์น
ทำ
โอ้โหหมดเวลาเนี่ย
ถ้าได้ฟาวก็น่าจะได้เล่นต่อ
เป็นลูกเคียของสุภชัย สารัต สารัตดูเพื่อนติด สารัตยังได้อยู่ พิธิวัฒน์ สุพนัทเหมือนตาโดนเฮอร์นันเดสแย่งไป อุ้ยเขาต่อบอลกันแบบคาร์ดยุโรป สวยเอเลียสยังสูงยาวเข่าดี ชาทิพย์บอกส่งมา เออไม่กด skill ไม่ติด ชิบหายแล้วนิโคลัสอย่านิโคลัสอย่าพูดนิโคลัสดักในส่วนพิธิวัฒน์ดักได้ นิโคลัสวิ่ง มีคนขอสุภชัยขอยกมาลูกนี้อืมเอ้า
อุ้ย
นี่ก็โดดได้เหมือนกันไทยก็โดดหม่งได้เหมือนกัน
แล้วมงฉลาดด้วยนะมงแบบกดลงพื้นก่อน
นี่ แล้วตัวเตี้ยๆชนะทิพย์ ชนะทิพย์ได้หมดเอ้ยใจเย็นก่อนนะครับสารัต สารัตคืนมาพิธิวัฒน์ สารัต ชนะทิพย์ ตอนนี้แต่งเข้าหัวลูกนี้เรียบร้อยได้ยิงเลย
อุ้ย
ไว้ชนะทิพย์ชนะทิพย์รอก่อนรอ ปั๊บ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 แต่งไม่ยิง โรนัลโดโรดี้สุนัข ชิบหายแล้ว ประตูออกมาเอือ เหี้ย
ไอ้ลูกสูด
จะง่ายเออง่ายก็ง่าย โอ้ปฏิวัติคำใหม่นี่โคลัสสวย นี่โคลัสเล่นดีป่ะ
นิโคลัสแจ็กสัน
ไม่ได้นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กวนตีนขมับแม่ง
ลูกนี้โอ้ยเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บ
โอ้สวย
เจ็บเลยลูกนี้อะ
ตายสักที
หามมีใบเหลืองเลยใครเนี่ย ใครที่เสียบอะ
อืมเรียบร้อยเลยคานาวาโร่
ไม่รู้เนี่ยโดนสุวรรณสุวรรณ ตัวโยกเนี่ย
ตัวโยกเนี่ย ตัวโยกข้อเท้าเอ็นร้อยหวาย
นี่ เจ็บเลย จบเลยอ่ะนักบอลอาชีพ แต่ลูกฟรีคิกของชนาธิป ชนาธิปมองเพื่อน ชนาธิปยังไปแล้วยังไปไม่ได้
เนี่ย
คืนให้ชนาธิปพิธิวัฒน์ พิธิวัฒน์แต่งเข้าเอ้ยพิธิวัฒน์ได้ง้างแต่ว่าไม่ได้ยิง ชิปหายแล้วเฮ้ยเออ แล้วเอเลียสมาไล่บอลอย่างนี้ใครจะดักโรนลโด
โอ้โห
เอเลียสมาไล่บอลอย่างนี้ไม่มีใครดูโรนลโด มีพรรษาดูแต่ว่าไม่ได้โรนลโดโฉบไป ใช่ไหม ชนาธิป ชนาธิป ชนาธิปวิ่งต่อยาวๆยาวไป
เฮ้ย
แต่ลูกนี้ได้ยิงเลย
โอ้โหลากเดียว
<laughs> ยาวๆ ยาวๆแต่ออกมาโอ้โห
มาแล้ว
ไม่ใช่ เอ้ยพี่ธิวัฒน์เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิโคลัสนิโคลัส นิโคลัสตัดนี่ไง เปลี่ยนตัวเลยครับอย่างนี้นิโคลัสเล่นดีอะ นิโคลัสเริ่มเหนื่อยเราจะเอา สุพนันลงมานะครับสุพนันแล้ว ไม่ใครวะเอาวีระเทพลงมา ลงมาเล่น แล้ว ก็บดินทร์บดินทร์ลงมาเล่นปีก
Substitution on the field. Number 2, Cannavaro.
เฮอร์นันเดสเป็นลูกทุ่ม
Number 17,
เอเลียส ชิบหายแล้วเชี่ย
Rodri.
โอ้เข้าตีนอย่างนี้
Number 9.
คืนพานทอง สุภชัยได้เขี่ยแก้ว วีระเทพ วีระเทพโยก โอ้ย ชิบหายเฮ้ย มันจะไปเดี่ยว มันจะเดี่ยว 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 เฮ้ย
โอเอจิ
โกเอนจิมันจะเดี่ยวจริง นี่ คือมาก่อนบดินทร์ บดินทร์ผาลา เชื่อหลุดไหมไม่ได้ เอ้าเฮ้ยออกเฉย
<laughs>
เอ้ยมันจะไปนู่นวิ่งเลย โกเอ็น เอ้า ชิปหายแล้ว โอ้ยเอ้ย ถ้าโค้งนิดหนึ่งนะ
เสียบแม่น เสียบแม่น
ดึงโยก วีระเทพนี่ไง
<laughs>
<laughs> วีระเทพ ไม่เหลืองเลย เสียบโกนจิ กวาดโกนจิล้ม
ต้องเข้าแล้วลูกเนี่ย โอ้โหไม่เข้าแล้ว
ชนาธิป ปั๊บ ชนา ธิป
Four added minutes has been indicated.
ปั่นอุ้ย ดักได้โยน บดินทร์ บดินทร์ยก เอ้าเหี้ย เอาไม่ใช่บดินทร์นี่หว่าข้างบนใครวะ วีรเทพ พรรษา วีรเทพ ชิบหายแล้ว เอ้ย เอเลียสโอ้ยโดนนี่ไงเอเลียสเข้าได้ เปิดมาให้บดินทร์ บดินทร์ผ่านมาเป็นเนย์ม่าร์ในประเทศไทย เนย์มาร์เอา <laughs> เนย์มาร์ในประเทศไทย
โอ้ย
ไอ้บดินทร์ใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ไงบดินทร์
โดนนาทีบาป
เหี้ย บดินทร์ได้เล่นเบอร์11แตะมาปั่น คาร์ดยุโรป เจอคาร์ดไทยหน่อย5-5วะเฮ้ยจุดโทษมั้ยเนี่ย
มีต่ออีก
อ๋อเหรอชิบหายแล้วนักเตะไม่ไหว
มันเป็นแผน
ชิบหายแล้ว เปลี่ยนได้สองตัวเราจะเอาเทสินแดง
And now, to all members of the crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday.
ดาเข้ามา เทสินแดงดาเอ้ยเทสินเล่นปีกเดี๋ยวเทสินเล่นปีกแล้วก็ เอาอดิศักดิ์ไกรสอน เล่นหน้า ฮัลโหลได้อยู่ปะเนี่ย
อืม
โอเค หมดแล้วเปลี่ยนได้สองตัว เป็นรูป ตั้งเตะของปฏิวัติ คนไหนปฏิวัติคนไหนโยนมา ลูกนี้อดิศักดิ์ไกรสอนโดดถึงอุ้ย ไม่ถึงนี่หว่า วีเทพไล่แล้ววีรเทพวีรเทพเบียด วีรเทพ วีรเทพไม่ไหวแล้วกูบอก
แดง
อันนี้คือแดงจริง วีรเทพทำเพื่อประเทศไทย
โอ้โห
เราจะไม่แพ้ เราทำเพื่อ
ทำเพื่อประเทศไทย
<laughs> เพราะว่ามันอยู่ในครึ่งต่อไปแล้ว
ด้วย
เราทำเพื่อประเทศไทย
มันไม่มีอะไรเลยนะจังหวะนั้นนะ
<laughs> ชิบหายแล้วเสียเหลือ11ต่อ10เดี๋ยวว่าเราจะไปดวลจุดโทษกันครับทุกคนทีมไทยจะไปบอลโลกก็วันนี้แหละ ชิบหายแล้ว สวย เคลียร์โอ้ยชิบหายแล้วเอือ ไม่นะเฮีย99นักเตะกูไปไหนอ้าว อย่างนี้ บดินทร์โอ้โหเหี้ย เพื่อประเทศชาติ ใจเย็น ไป โอ้ไม่ได้ไปบอลโลกจริง
เลยครึ่งหนึ่งมันไม่ยิงอ่ะเมื่อกี้
ชาว
Reminded that drinking is allowed in the areas
เอาเราเหลือครึ่งหนึ่งเหรอ
เออ
shown on this map.
อ๋อ
Thank you very much for your cooperation.
มีนักเตะให้เปลี่ยนอีกปะเนี่ยโอ้แม่งไม่น่าเลยวีรเทพแม่งไปโดนใบแดง วีรเทพทำเพื่อประเทศไทยเกิน อดิศักดิ์ไกรสอนชนาธิปชนาธิปกันดอดแดงเถือก ชนาธิปโอ้ยติด ชิบหายแล้ว โอ้ยเซฟอยู่
โหโกงหงายท้องเลย
สุวนันท์วิ่งสุวนันท์เห็นไหมน่ะยกมือขึ้นบายบาย ไกลๆชาที่บอกไม่มีอะไรแล้วต้องยก ได้ อุ้ยมันจะเลี้ยวไปทางตีนเขาทำไมน่ะ เฮ้ย โอ้ยเฮีย
อืม
<laughs> ชาทิพย์มาดำ ค่อยๆสวย
อุ้ย
ปั่นโค้ง เชี่ย มาแล้วบดินทร์ บดินทร์มาค่อยๆบดินทร์ใจเย็นๆปั๊บแต่งปั๊บปั่นโค้งๆเฮ้ยมันหลุดอีกแล้วมันหลุดอีกแล้ว นี่โอ้โห
อุ้ย
ไอ ชนะทิพย์ อุ้ยอ้าว <laughs> เออ อุ้ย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 เนี่ยยิงไกลดี <laughs> มันโดดไม่ถึง
ไอ้หน้าเป๊ป หน้าเป๊ปโคตรเถื่อนเลย
อุ้ยอุ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้จะตามยิงไม่ทัน
นี่ <laughs>
ทด1 นาทีมง
เฮ้ยไม่เป่าวะ
<laughs> เอาละครับทุกคนโหทีมไทยเราจะไปได้ลุ้นจุดโทษนะครับทุกคน เออ เอาละชะตากรรม
Crowded areas.